เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer คนเดิมครับผมวันนี้เราจะมาเล่นอ่า Valkyrie นะไม่รู้คิดยังไงอยากเล่นก็เลยลองเล่นดูเพราะว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโหดนะแล้วก็มันไม่ได้รับความนิยมในการเล่นสักเท่าไหร่นะฮะ โอเคมาลองดูซิว่าผมจะเล่นแล้วเป็นยังไงนะจะโหดหรือเปล่านะฮะแต่ดูจากการเลือกตัวทีมผมมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า คิดว่าน่าจะยับอยู่นะทีมผมเนี่ยโอ้โหฮีโร่ทีมผมกับทีมเขาผมว่ามันคนละเบอร์ยังไงไม่รู้ว่ะแต่คิดว่าถ้าเล่นดีๆก็น่าจะพอสู้ไหวนะฮะก็ทีมผมก็จะมี Valkyrie นะครับมีโอฟิเลียมีพีเดเตอร์มีเกรเซียสแล้วก็แบ็กสมิธนะส่วนทีมเขาก็จะมีแพนด้าโมเนียมครับผมสลิเตอร์พอลีวอกเลวานอร์แล้วก็เอมเมอรัลวาเดนนั่นเองนะครับผม มาก็อยู่ในอวตารนี้นะฮะอวตารนี้ค่อนข้างสวยงามเลยนะฮะสำหรับ Valkyrie แต่ว่าก็ต้องลองดูนะว่าเป็นยังไง โอเคเอาโอ้โหดักคลิปพลาดอีกตายละโอเค
เหี้ยยังไม่ปีใหม่เลยมึงจะเข้าดาวแล้วล่ะไอสัตว์โอปิเลีย
ผม อะไรวะเขาดาวสามสิบวิลองเล่นเขาบอกว่าคาถาฟ้าออกคาถาฟ้าเขาดาวอันติสามสิบวิ
แม่งรีได้ไหมวะโคตรกระตุกเลย
โคตรกระตุกเลย
เฮียกูพูดผิดคูณดาวคูณดาว
คือดาว เขาดาวก็มานะ
กระตุกไว้เหี้ยฝนตกเนี่ย
เรียบร้อยว่ะเน็ตทูชัวร์เลยเนี่ย
เออเหมือนกันเลยนี่กระตุก
มีการกระตุก
มัน
ตกเมื่อ
มีการ
กระตุก
คืนเนี่ย
กระตุกละ
ไหม
เอาละ
ก็แล้วแต่ช่วงอ่ะแต่เกมที่แล้วก็กระตุกตอนใกล้จะจบพอดี
แล้วแต่ช่วงนะ เป็นช่วงๆนะเป็นหลินหุ้ยนะ
กระตุกตอนบวกเนี่ยเหี้ย
โอเค <laughs> กระตุกตอนบวกได้นะโอ้สบายแล้วทีมผมโอเคครับแพนด้ามาเนี่ยผมพอที่จะข่มเขาได้นะ มาต้องข่มครับผมเราต้องยิงยิงข่มนี่ข่มเด้ข่มเด้ต้องข่มเขาหน่อยต้องข่มเขาหน่อยให้เขารู้ไปว่าใครเป็นเจ้าถิ่นนะ นี่ข่มครับผมมายืนข้างบนเลยไม่ต้องให้เขาได้คลิป
โดนกดยับกว่าไอสัตว์
ไม่ต้องให้เขาได้คลิปเว้ย นี่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะไม่ตีเด้ตีเด้ข่มข่มมาล่ะข่มมาเรื่องมาล่ะ นี่ไงนี่ นี่ฮะ ถ้าเกิดเราเล่นพวกฮีโร่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตี melee อ่ะตีใกล้นะฮะก็จะโดนพวกฮีโร่ตีไกลแบบข่มแบบนี้นะฮะนี่ข่มแต่ว่าป้อมยิงไงเจ็บเจ็บเลยยิงเขาตั้งหลายทีเขายิงเราทีเดียวเจ็บเลย นะ น่าจะโดน combo ผมก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนั่นแหละนะแต่ว่าผมข่มได้ต้องข่มก่อนนะฮะเพื่อให้เขาแบบจนที่สุดถ้าเขารวยขึ้นมาเนี่ยเราจะเล่นยากโอเคผมได้ขวดผมออกขวดมาเลยแล้วกันนะฮะ จะได้แบบเดินเกมได้นั่นน่อเดินโกงเดินเกมเอาเรื่องมาล่ะ
กูโดนโกดออกมาเฮ้ยไม่ต้องฟาร์มหรอก
<laughs> กูโดนกดออกมาเถอะมาต้องฟาร์มแล้วนะ มาต้องฟาร์มเราสูสองหูบอ มาเด้มาเด้นี่ไงยิง
ป้อมแตกก็เนี่ย
ยิงคาป้อมยิงคาป้อมรู้สึกว่าผมได้ขวดไวนะ
ใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง
เพราะว่าเรารัดคลิปได้หลายตัวนั่นเองนะฮะ โอเค
ไม่ได้กูฟาร์มเนี่ยโดนกดเนี่ย
Valkyrie นี่ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่
ให้ตัวกู support นะเนี่ย
เมื่อก่อนค่อนข้างได้รับความนิยมนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะตามที่เห็นนะไม่ได้รับความนิยมสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะ damage มันค่อนข้างเบาอะแต่ว่าถ้า
มึงก็ยืนเอาเว้ย
late มามันก็เอาเรื่องอยู่นะเพราะว่า skill สามมันก็พิวได้ เฮ้ยรู้สึกว่าแพนด้าไปบนแพนด้าไปบน
ว่ากว่ากูไม่เกิดเนี่ย
ข้างบนข้างบนระวัง
ระวัง
โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห ทำไมทีมเราโดนเขา gank อย่างนั้นล่ะ
จัดเลนยังไงก็ไม่รู้เลย
เออจัดเลนยังไงก็ไม่รู้ ทำอะไรก็ไม่รู้ สบายสบายเพราะฉัน พีเดไอ
มึงลงมาช่วยพี่เดย์ก็
แพนด้าหาย เราต้องคอยกดไมค์บอกเพื่อน
มึงลงมาช่วยพี่เดย์
แต่ว่าตอนนี้ผมต้องรวยไว้ก่อนนะเอาไว้แบกทีมนะฮะดูจากทรงแล้วเนี่ยผมว่าทีมผม
วาเดนหายนะ
น่าจะหนักอยู่อะตอนนี้ น่าจะหนักอยู่อะโอเคเราต้องรีบรีบหาเงินก่อน รีบทำมาหากินนะฮะ ผมอัพเป็นเน้น skill หนึ่งนะฮะจะได้แบบ damage รีดออกมาได้แรงๆหน่อย โอเค เฮ้ยเอาว่ะได้อยู่ว่ะทีมเรา เอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยยังไงอะยังไงอะ ยังไงอะ ไม่ยังไงเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรเพื่อนเฮ้ยเอาว่ะมี combo skill หนึ่งไปเด้มาเด้ มาเด้ มาเด้เฮ้ยเฮ้ยกดยามีกดยามีกดยาสวนมีกดยาสวนไปไหนแล้วเนี่ย
ศัตรูหายไป
ไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ยไปไหนแล้ว
ระวัง
no oh shit
หายนะ
อืมเรามีขวดอยู่นี่หว่าผมก็ลืมไป โอ้โหเมื่อกี้มันตัดไม้ไปนะแสดง
เรือว่านองหายวะ
sense ค่อนข้างไวใช้ได้อยู่นะสำหรับคนนี้ถือว่าเอานะครับผม นี่แต่เข้าไปนี่น่าจะยากนะถ้าเราจะปาอะไรไป กระโดดไม่มีนะแต่ว่ากระโดดไป skill หนึ่งนี่ตายแต่ว่า
เนี่ย
มัน delay อยู่นะครับผม มา
ยืนบวกกับมันไฟกับมันนานนะ
เราข่มได้เราต้องข่มไปก่อนรองเท้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยออกนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยออกรองเท้า เอ้าโอ้โหให้เราก็รอ skill ตั้งนาน เขายืนไกลเลยแหละเขายืนไกลเลยแหละรอบนี้เขาคงจะไม่ประมาทนะฮะ
ศัตรูหายไป
รองเท้าแล้วก็โอเคครับ item ชิ้นนี้ มา บอกเลยว่าถ้าแพนด้าโดนเจ็บเจ็บแน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะมีประเด็นโอ้ยนี่ทันว่ะ
เอามันเอามัน
บวกได้ปะ บวกได้ปะ เรากำลังไป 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 ปึ๊บ เฮ้ยชิบหายแล้วผิดทาง
ไหวไม่ไหวแล้วกลับ
นี่ไง นี่ไง สวยอะ เอาไงอะ
ได้นะ
เมื่อกี้ปลาดักหน้านะเขาน่าจะเห็นนะ โอเคผมก็ฟาร์มเลนกลางต่อ เฮ้ย อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรเมื่อกี้แพนด้าแพนด้าแวะออกมานะแวะมาลืมลืมตาดูโลก แพนด้านี่โดนผมกดยับอยู่
เฮ้ยโหมึงก็ลึกไป
<laughs> ก็ลึกไป ulti นี่ผมยังไม่อัพนะฮะผมรู้สึกว่าตอนช่วงเลเวลแรกๆอ่ะยังไม่ต้องอัพดีกว่า
โอ้โหเหี้ย
เอาไว้อัพช่วงหลังๆนะครับผม เฮ้ย
ตีมันได้ตายวะ
last creep ไม่ตายสวยละ โอเค แล้วทีนี้ผมออกมาเป็นรองเท้าอันนี้นะฮะ ผมว่า Ghost Maser นี่ค่อนข้างตอบโจทย์กว่านะ เพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มความเร็วในการวิ่งแล้วก็ ทำให้เรา
โคตรเหี้ยเลยสัตว์กลางไอ้เหี้ย
ตามเขาเรียกว่าอะไรค่า เอาอะไรวะ กลางอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันว่าอะไรมันว่าเราวะเนี่ยฮัลโหล กูทำอะไรผิด กูก็ไปช่วยไปกงไปแก๊งอยู่นะ ไม่ใช่ว่ากูจะไม่ไปไหนนะเฮ้ย
มึงจะแก๊งปีไหนเนี่ยไอ้สัตว์กูโดนแก๊งสองรอบแล้วเนี่ย
อ๋อเฮ้ยกูไปแก๊งกลางไว้กูไปแก๊งล่างเมื่อกี้ไม่เห็นนะเนี่ย แหม โอเคมา ไปแก๊งเขาหน่อย ให้เขาพอใจให้
กูไม่เห็นมีใครมาช่วยมาแก๊งมาเหี้ยอะไรกูเลยเนี่ย
เออไอ้เหี้ย
โอ้ นี่แหละฮะ ความน้อยใจของ carry มาเดี๋ยวเพื่อน
กูตายดิอย่างเงี้ย
มา มา มาล่างกันเดี๋ยวมา
วันโอฟิเลียมันก็ฟาร์มสบาย
มา ใส่เลย
มันจะฟาร์มไหมวะ
ไปไอ้เหี้ยพีเดมโดนโกง
เอาแล้วจะทำยังไงอะ ใส่เดี๋ยว
มันฟาร์มมันทำอะไรได้อะ
แทนที่มึงจะให้ carry ไปฟาร์ม
โอพิเลียออกมาดิ กูสอ นี่ไง
กูก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละไอ้เหี้ยให้ support ฟาร์ม
โอ้ โอเค กูไปกลางแล้ว
ไอ้เหี้ยตัว skill มัน skill ฟาร์มก็ต้องไปฟาร์ม
ปิดไมค์มาแล้วพีเดเตอร์ผมรำคาญนะฮะ ปากดีเกินนะฮะ โอเค
มึงเกิดก็ไม่เท่าพีเดเกิดหรอกไอ้เหี้ย
มา
แต่แล้วมันเกิดนะไอ้เหี้ยกว่าจะเกิดพีเดฟาร์มไอ้เหี้ยยืนเลนเนี่ยจะได้เปรียบกูอีก
กูโดนอีกแก
มา มาตรงกลางนะฮะ อะไรล่ะ เลวานอร์ โอ้โห เลวานอร์ออกของแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย จัดเต็ม โคตรเอา โอเค ปาหอกไปครับ เปิดแมปครับผม
เฮ้ย Valkyrie วินวอล์กให้หน่อยดิวินวอล์กวะ
ไม่ได้ครับ
เย่ดีจัง
ทำไมมันไม่วิ่งเข้าป้อมอ่ะ
ควยปนสี่สัตว์
บนสี่ เริ่มร้อน ทีมเราเริ่มมีคนเริ่มร้อน เอาว่ะ เอาโดนทุกทาง สบายแล้วทีมกู ไม่ได้อัพเว้ย ไม่ได้อัพอ่ะ เก็บไว้ เก็บไว้ ผมว่าน่าจะอัพประมาณเวล เวลสิบ เวลสิบเอ็ดนะฮะ โอเค คืออยากไป gank อะ แต่แบบทีมเรามันเล่นกันแบบแปลกๆอะฮะ มันเลยไม่รู้จะ gank อะไรยังไง เนี่ยถ้าผมวิ่งไปล่างใช่ไหม กลางแม่งก็ได้ฟาร์มอีก แล้วทีนี้เราไปล่างเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ได้ gank อะไรหรือเปล่า โอ้โห มาเยอะเลยทีนี้ มาเยอะเลย มาเยอะเลย ยังไงดีวะ
ข้างบนหายหมดครับ
ผมงงกับทีมผมเนี่ย ไม่รู้จะผมจะเล่นกับมันยังไงดี โอเค ปัก ปลาเปิดแมปปะ ปลาเปิดแมปปะ โอเคครับ มันอยู่กันสามคนนะ ข้างล่าง เนี่ย แล้วตรงกลางมันฟรีอ่ะ พอผมปล่อยเลนมา
มึงก็ปิดช่วยเหลือมัน
โอเค ผมไปเข้ากลางดีกว่านะ จะได้ฆ่าไอ้นี่ได้ จริงๆฆ่าได้นะ ผมกดมันยับอะ แต่ผมวิ่งไปวิ่งมาผมเริ่มจะไม่มีเวลแล้ว คือแบบเราไม่สามารถเล่นแบบตามใจคนตลอดได้ไง โอเค เราผมรอซ้อนไอ้นี่ก่อนนะ เพราะว่า น่าจะโดนนะ
ศัตรูหายไป
นี่ไง ขึ้นไปบนละ ได้รุนอะไรเนี่ย อุ้ย double double เฮ้ย มันไม่เอาเหรอ เก็บเองกูเก็บเองดับเก็บเอง ไม่เก็บกูเก็บเอง
Regeneration.
เฮ้ยยังไงอะยังไงอะเฮ้ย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  โอ้โห เนี่ยทีมมันเขาวิ่งตลอดเลยว่ะเฮ้ย ยังไม่เห็นนะมันไม่เห็นเหรอ ผมงงว่าทีมเราไม่เห็นเหรอหรือว่ายังไง โอ้โหบนกี่ตัววะนะสามตัว เราต้องรอนะฮะรอในป้อมนี่แหละน่าจะพอฆ่าได้อยู่ รอรอแอบก่อนแอบก่อนแอบหลังป้อม ตอนนี้เรายังมี double damage อยู่เนี่ย พอได้อยู่ โอเคโอเค โอเค นี่ไง skill ไป ตายสวยแหมในที่สุดความจริงความเป็นจริง ประสบความสำเร็จในการ gank สักทีนะ หลังจากที่วิ่งไปวิ่งมาทั่วทั้ง map มา อัพให้เขาหน่อย ulti เขาจะบอกว่าไม่อัพช่วยไม่อย่างงู้นไม่อย่างนี้ โอเคเนี่ยกด ulti แม่งเลย ถ้าทางจะหนักอยู่ทีมผมกด ulti เลยแล้วกัน หวังว่าจะรอดนะกด ulti ช่วยแล้วเนี่ย เท่าตามที่เห็นเลยนะฮะ ก็
ไอ้เหี้ย skill
ล่วงกันละนาว นี่ไง นี่ไง โอเคครับผมผมเก็บกลางได้นะฮะ แล้วมันก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่มากลางไม่มากลางไม่มาช่วยเลยวะมันก็บ่นอีกปะเนี่ย รู้สึกเหมือนจะโดนด่าไงไม่รู้โอเค เอาอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนนะถ้าจะนายจะมาแย่งเงินเราต่อหน้าต่อตาแบบนี้นะ โอ้ปวดหัวเลย มาแย่งเงินกันแบบนี้ โอเคผมเข้าป่าฟาร์มก่อน นี่เราก็ฟาร์มชุดนี้เลยนะฮะ
ศัตรูหายไป
คลิปคลิปโง่ๆชุดนี้ชุดเล็กแล้วเราก็กลับไปเติมเลือดได้นะฮะ โหตัด rune ตลอดเลยว่ะทีมมัน โอเค มาเราวิ่งกลับบ้านก่อน item ที่ผมจะออกชิ้นแรกนะผมว่าจะออกเป็นนูไฟเลยดีไหมอะ
พอนักมิกเอาล่าง
โอเคสกอร์ไม่ได้ห่างกันนะตอนนี้สิบเท่านะครับผม โอ้พอลี่วอกมี มีวอร์ดมาด้วยนะ ผม warp ลงล่างไม่ทันว่ะว่าจะ warp ลงล่างซะหน่อย น่าจะฆ่าไม่ได้เหมือนเดิมอะทีมเราดูจากทรงนะฮะ
Uh-oh, those waves are building up.
โอ้ my god
เฮ้ยโอบิเลียมึงฟาร์มมึงทำไมของมึงน้อยจังวะ
อ้าวเอางี้ก็สวยดีครับผมสวยดีครับผมสวยดีครับผม
My cake is not a lie.
นี่ไง โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้เขาห่วงตีป้อมเกินไปนะ ผมอัพ wind walk ให้เขาหน่อยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้โหมีปล่อยพิษมีปล่อยพิษ นี่ก็จะเอาให้ได้เลยปะเนี่ย เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยคลิปคลิปหลบหลบไปก่อนโอเค เกือบโดนเกือบโดน
ไอสัตว์บังคับคลิปเล่นอยู่บ้านไอ้เหี้ย
ครับคลิปเล่นอยู่บ้าน คือเล่นพันหกนะฮะ ก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงว่า step การเล่นเนี่ยแต่ละคนก็ไม่ได้ pro player ขนาดนั้นนะฮะ โอ้โห แล้วดูปล่อยหมามารัวๆเลย ไอ้พวกนี้นี่อะไรจะดุดันปานนั้น โอ้โห แล้วแบบออกันรัวๆ ออกันรัวๆแบบนี้ กะจะเอาป้อมให้ได้เลยใช่ไหม มาเดี๋ยทีมเราก็แบบกลัวที่ไหนล่ะ เฮ้ย ได้ blink แล้วเหรอ Blacksmith โอ้ยรวยมากนะ
The Hellborn is bad at tower defense.
นี่ไง นี่ไง ปาปาไปรัวๆจังหวะเนี้ย โอเค สวย ทีมเราทำได้ดี ทำได้ดี ทำทำได้ดี ทำได้ดี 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 นี่ไง โดดมาแล้วซวยแล้วกูซวยแล้ว
Uh-oh, those waves are building up.
ซวยแล้ว ซวยแล้ว นี่ไง โอเค ทีมเราทำได้ดีครับผม แต่ติดพิษ ติดพิษอยู่ตอนนี้ติดพิษอยู่
มาดิ
โอเค ผมไม่สนใจ ว่าใครจะว่ายังไง แต่ตอนนี้ก็
ดักเลย
แรปสดก่อน แรปสด ก่อน
The Legion is bad at tower defense.
เอา ป้อมก่อน ไม่เอาป้อมแหละ เอา creep นี่แหละปะโถ จนเหลือเกิน
Three's a crowd, dude.
เอาวะ เอาวะ
Uh-oh, those waves are building up.
ทีมผมเริ่มมา โนไฟได้ไปนี้เรียบร้อยมา
โอ้ยเฮียโอบีเวลเจ็ดไอ้สัตว์
ทีเดียวรวยเลยอะ wall shot เมื่อกี้นี้
โอ้โหยอมใจเฮีย
ปิดไมค์แม่งทุกคนเลย รู้สึกแม่งปากดีกันทุกคนเลยทีมเรา โอเคแพนด้าโมเนียมนี่เหมือนจะออก blink ชิ้นแรกนะ เพื่อมาจัดการกับพีเดนะ เป็นตัวที่แบบว่าเอามาแก้ทางกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาชอบเขาชอบเล่นกันแบบนี้เว้ยแบบเอามาแก้ทางอะไรกัน โอเคครับผมว่าผมเอาวาดนี้มาแก้ก่อนผมคิดว่าน่าจะมีแน่นอนนะฮะ นี่ไงว่าแล้วว่าแล้วมันต้องมี ฉะนั้นเราต้องแก้วอร์ดนะครับผม นี่ถ้าเรารู้เรารู้กันแล้วก็แก้ได้ แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแน่นอนก็คือตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปแก้ อุ้ย double damage ของดีของดี ของดีศรีวิชัย โอเค ปัก นี่ไง โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนั้น นี่ผมแก้โดน เฮ้ย โอ้โห เกือบโดน ไอ้นี่ได้ blink มาพอดีเลยชิบหาย ปิดช่วยเหลือไอ้นี่ไว้ด้วย เดี๋ยวมันจะมาแช่ผม นี่ไง ยิงไปเดยิงไปเดยิงไปเดถ้าเราต้อง wind walk เปิดได้ บางทีแบบน่ารำคาญนะผมก็เลยปิดไมค์ไว้ เราต้องบางทีเราต้องรอซ้อนจากข้างหลังนะ เอาเรื่องไหมล่ะ นี่ไง โดนใคร โอ้โห โดน โดนเฉยว่ะ นี่ไง นี่ไง โอเค เฮ้ย มัน มัน อันนี้ใส่ผมว่ะ มันนี้ใส่ผมว่ะ เรา wind walk ก่อนนะฮะ เขาเรียกว่าสร้างระยะปลอดภัย มา double damage เรายังไม่ใช้เว้ย นี่มันสายปักงูปะเนี่ย มีทั้งโพลีวอล์กทั้งอันนี้เลย เอาเรื่อง นี่ไง ยิงสดเว้ย ยิงสดเว้ย ยิงสดเว้ย
Two souls
ยิงสดเว้ย ยิงสดเว้ย นี่ไงล่ะ
Never changes.
มาเดเฮ้ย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 
Double damage.
โอเคครับผม เมื่อกี้เรามีนูไฟนะ เราปลดได้ มา แล้วยังไงต่ออ่ะ บวกต่อปะล่ะ ไอ้งูมันอยู่นานนาน หายได้แล้วมั้ง หายได้แล้วมั้งงู แบ็กสมิธแบ็กสมิธจะเข้านะฮะเรารอ รอก่อนแบ็กสมิธเข้าแน่นอน แบ็กสมิธจะเข้าปะเนี่ย กูก็รอมึงอยู่เนี่ยแบ็กสมิธแล้วกูตายไงเอ้า ก็นึกว่าจะ blink ไปเปิดไอเราแบบก็รอจังหวะโดนแม่งเปิดก่อนเลยทีนี้ โอ้โถเฮ้ย เออ item อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยผมคิดว่านู นูสโตนดีมาก ว่าทีมมันเนี่ยมีทั้ง skill Hex ทั้ง skill จับแล้วก็ไอ้นี่ก็ใบได้ไอ้แพนด้าโมเนียมนี่ก็อันนี้ได้อีกโอ้โห ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากต้องออกเลยนะฮะ
Not cool, brah.
สำหรับ No Stone ทีมผมนี่มันเล่นสาย blink กันทุกคนเลยปะเนี่ย อะไรจะ โหดอะไรขนาดนั้น เปิดไมค์ไว้ดีกว่าบางทีแบบจังหวะไม่รู้มันจะเข้าไม่เข้าผมไม่รู้เรื่องนะเปิดไว้บางทีก็ดีแต่ว่ารำคาญตอนที่มันพูดมากขนาดทีมเรา รู้สึกว่าแพนด้านี่ระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ผมว่าผมไปรอซ้อนล่างดีกว่ามีโอกาสที่จะโดนสูงนะฮะ โอเค ไป
มึงรอซ้อนกูหน่อยกูฟาร์มก่อนแม่งได้คอนตันเนี่ย
รอ รอซ้อนกูหน่อย รอซ้อนกูหน่อยลั่นเลยต้องลั่นวาจามาว่ารอซ้อนกูหน่อยเดี๋ยวกูตาย กูคือความหวังของทีมกูตัวเลดนะอะไรอย่างงี้นะ โอเค นี่ไง
เอาดิเอาดิเออ
สวยครับผมหอกปลาโดนหน้าพอดีแม็กซ์มิธออกบิงมาเดินเกมดีมากครับคนนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผม
งั้นแหละ
โอเค นี่ ดันครับจังหวะจังหวะต้องดันจังหวะนี้เราต้องดัน ดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองฟูน้องมาดันโอเคเมื่อกี้เห็น
ฉันมึงเห็นแล้วมึงบิ้งเลยนะ
นี่ไง ปาไปต่อโบ๊ะโอ้โห last shot อีกแล้ว
เออเออเออ
อะไรจะ อะไรจะแม่นอะไรเบอร์นั้น Valkyrie โอเค นี่ไงนี่เราก็บอกเพื่อนอยู่ว่ามันอยู่ตรงนี้นะ
กลับเลยได้ปั๊มแล้วกลับเลย
อีกแล้วเหรอเพื่อนอีกแล้วเหรอ
ได้ได้
Hellborn is bad at tower defense.
อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอโอ้ยแพนด้าแพนด้าโมเนียม แพนด้าโมเนียมยังไงอะ
กลับเถอะกลับเถอะมันบอกที่แคบเสียเปรียบ
โอเคเสียเปียบเสียเปียบเด้เสียเปียบ
อ่ากลับก็กลับไปพี่
กูบอกอยู่โอ้
บวกต่อได้นะอยากบวกว่ะ wind walk wind walk รอจังหวะเคาน์เตอร์ป่ะเคาน์เตอร์ป่ะ
เออมีอันติก็น่าจะใช้ตั้งนานแล้วนะกูว่า
มึงน่าจะบินวอล์กนานแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เขาเอ้าไอ้เหี้ยส่งกลับบ้าน
มันกดไม่ได้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
มึงจะไปให้กู wind walk จังหวะบุกเหรอที่มึงโดดไปหน้าบ้านเขาเหรอ ถามก่อนถามก่อน wind walk ตั้งนาน wind walk ตอนไหนวะก็ตีตรงเนี้ยแล้วพวกมึงก็โดดไปตรงนี้ไอ้กู wind walk ตรงนี้เหรอ เฮ้ยบ้าปะเนี่ยทีมเรา
เอาไหม
ทีมเราแบบเหมือน
เดฟเดฟไปก่อนแม่งของก็ได้คอนตันแล้ว
แปลกๆนะ โอเคครับผมสวยฮะ ตอนนี้ผมได้นูเป็นที่เรียบร้อยนะโนสโตนไอเทมในตำนานอลังการรามมาก่อนเฮ้ย นี่ไงมัวแต่โม้ไง
โอฟิเลียมึงทำเสกได้ไหมว่ามึงทำคาถาฟ้าชิ้นแรกเลยเหรอ
เออมันโหดไงออฟิเลียเขาแบบเขาเล่นเพราะประการชนีนะเว้ย
มึงอย่าเล่นเอาเท่ดิเว้ยมึงต้องเล่นเอาชนะ
โอ้ยเฮียยอมใจสัส
โอ้ยเกือบโดนดีนะมือไว เล่นเอาเท่ มึงเล่นเอาเท่มึงไม่เล่นต้องไม่เล่นเอาชนะ
มาควันตันแล้วลองดูที่ไหวไหม
เดี๋ยวรอกูก่อน
ไม่คำนี้ได้ โอ้โห
ต้องมีคนเข้าไปโดนตีนเว้ยเดี๋ยวกูเข้าไปสอน
แต่ฮีโร่ทีมเรานี่จริงๆผมไม่คิดว่าจะชนะด้วยซ้ำนะแม่งเล่นกันแบบแปลกๆอ่ะ ฮีโร่แบบฮีโร่เหี้ยอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
ไม่ได้ทางฟ้าแล้วไอ้เหี้ยร้อยเดียวขอเถอะ
โดดหลบนี่ไงโดดหลบ skill
เอาของครบแล้วออเลย
ของครบแล้วออเลยนะ
เดี๋ยวนึงยังเอาไม่ได้
ตอนนี้จี พี เอ็มผมห้าร้อยเจ็ดสิบนะฮะก็น่าจะดีที่สุดในทีมนั่นแหละคิดว่านะ โอเคครับผม
กูต้องออกเบรกเมลแล้ววะไอ้เหี้ย
ออกเบ็ดเมล ไม่ไหวแล้ว ที่มันมา standby ตรงกลางแล้วนะฮะ ปาหอกไปเล่นๆก่อนทักทายนะฮะทักทายเฮ้ยโอ้ย เฉียดหน้าไป
มาได้ทางฟ้าอะไร
เฉียดหน้าไปเพลินๆไป นั่นหน้าอันหน้า อันหน้า wind walk ไปเด้ wind walk ไปเด้
Three's a crowd, dude.
ตีตีตี
เอ้ยไม่รอกูเลยว่ะ
Four wipeouts in a row.
ตี มาเด้ มาเด้
มันเปิดก่อน
ตีงูก่อนตีงูก่อนรำคาญงูเหลือเกิน
ดันเลยดันเลย
โอเคตอนนี้ฮะ team fight
แม่งไม่รอกูเลย
มันเปิดก่อนไอ้ที่ทำไง
นี่ไง สวยไปเด้สวยไปเด้สวยไปเด้
กำลังไปรอแป๊บ
สวยไปเด้ ยิงยิงอยู่ยิงอยู่อีกคนนึงอีกคนนึง หมดหมดยังนั่นไง
มันอยู่ไหนอะอยู่ในปั๊มในปั๊ม
ตัวกูอยู่ไหน วะ
This is what it sounds like when mortals die.
โอเคสวย เป็นไงฮะทีมเราตอนนี้
ดันเลย
นี่ผมปานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์มั้ยเนี่ย เฮ้ยขอยอมแพ้แล้วอ่ะนี่ออกันไม่ขึ้นนี่ไม่ไหวแล้วต้องขอยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะ โอเคมาครับ skill เคลียร์ creep skill ที่เคลียร์ creep ไว
เดี๋ยวเติมเลือดให้แบ็ควิดก่อน
เติมเลือดให้แบ็กมิดนะ เมื่อกี้มันเห็นอะไรแบบๆนะฮะ นี่ไงโอ้โหโคตรมั่นโคตรมั่นโคตรพลิ้วไหวเหนือสายน้ำนี่ไงอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ
พอแล้วพอแล้วไอ้เหี้ยสู้เร็วน้อยกว่า
โคตรเข้ม เข้มปัดตอนนี้บอกเลยว่า
โอ้กลัวอะไรวะกูมีควันตันที่อย่างนี้แล้วไม่บวกโอ้โหอะไรวะ
นั่นน่ะ
กูจะตายไอ้เหี้ยดูเลือดกูดิสัตว์
ตอนต้นเกมนี่ร้องยั่งหมาพีเดเตอร์เนี่ย
กู support นะเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้มึง มึงอยู่หลังเนี่ยมึงกลัวอะไรวะมึงก็รอแข็งเฉย
อยู่หลังเหี้ยอะไรมีแต่พวกมึงอะอยู่หลังกู
โหดจังเลยเฮียต้นเกมเห็นร้องยั่งหมาพีเดเตอร์นะ นี่ไง
They're getting axed.
นี่ไง
ไหนไหนลาบิโนเอ้ยกลับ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 
เอ้ ย โอเคพอดีกว่า กลับบ้านดีกว่ารักรออยู่นะฮะ ไอเทมที่ออกออกชิ้นนี้เลยดีกว่า เฮ้ยไม่เอามือสายฟ้า ผมว่าโหดไอเทมชิ้นนี้ผมว่าโหด เอ๊ะหรือว่าจะออกอันนั้นดีผมอันนี้ดีกว่าว่ะเอ้ยไม่เอาอันนี้ผมว่ามันไม่เฟี้ยวอ่ะ เอ้ย
โอฟิเลียมึงฟังกูนะเว้ยถ้ามึงหัดเล่นอ่ะมึงเพิ่งเอามาลง
สองจิ
CM หรือโนมอนมึงไปเล่นกับบอทก่อน
<laughs> เล่นกับบอทก่อน
มึงเข้าใจไหม
เอาว่ะมีการสั่งมีการสอน
เออ
มึงบ่น
กัน
ปล่อย
คุยอะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
เว้ย
เออมึงคุยอะไรอ่ะ
มึงบ่นอะไรนักหนาวะ
เออ
กูก็ช่วยทีมมึงดีแล้วขนาดเนี้ย อันติคาถาฟ้ามันก็ดีอ่ะมันก็สามสิบวิมันก็ฮิวเลือดให้ทั้งทีมอ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรวะมันฮิวคลิปให้ด้วยเนี่ย
เออ เออ เออเป็นเหี้ยอะไรนักหนามึงอะไรของมึงอ่ะ
มึงเล่นแต่หุบปากเล่นของมึงไปมึงจะเป็นหาอะไรวะ
เออมึงจะเป็นหาอะไรอ่ะเอาเด้เอาเด้ เอาว่ะมึงจะมีมวยมึงจะมีมวยมึงคุยอะไรไอสัตว์อะไร
กูก็ไม่ได้ทำให้ทีมเดือดร้อนมากขนาดนั้นซะหน่อย
เดี๋ยวพอพอพอกูขอโทษ
เอาละ เออขอโทษนะขอโทษนะ
<laughs> ไอสัตว์ยอม
เอาว่ะอยากบวกมากๆตอนนี้
มามาเพื่อนวินวอลนะมาก็มาเอามันเนี่ย
ผมว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงตรง อยากอยากรู้มากๆว่ามันอยู่ตรงไหนตอนนี้
ไหนไว้
เอาว่ะเฮ้ยทีมกูไม่ค่อยดีแล้วแหละจังหวะนี้ขอยิงหน่อยขอยิงตอดหน่อยนะขอยิงตอดหน่อยนะมาเด้มาเด้มาเด้มาเปล่า
เชียโดนอีก
โอเคสวย สวยจังหวะนี้สวยนี่ลบ buff ให้เพื่อน ลบ buff ให้
โอ้โอฟิเลียแม่งมาว่ะ
เอาว่ะ มันมาของมันตั้งนานแล้วโอฟิเลีย โอเคทีมมันไม่ไหวแล้วฮะขอยอมแพ้แล้วฮะ เอาว่ะเอาว่ะมูแบ็กสมิธแบ็กสมิธบักจี๊ดมากแป๊บนึงผมยิงยิงป้อมงูมันก่อนผมรำคาญจริงๆยิงป้อมงูเนี่ยทีเดียวก็แตกนะแต่ว่าเราไม่ค่อยอยากยิงกันนะป้อมงู
แบ็คมีกูเอาเรื่องไว้ ตีสอง
The Hellborn is bad at tower defense.
โอเค เออ New World Blessing อยู่นะ
The Hellborn barracks overheated.
นี่ไง นี่ไง นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ ความเข้มของพี่อ่ะความเข้มของพี่อ่ะ โอ้โห Valkyrie ตัวนี้ของจริงบอกแล้ว Valkyrie ตัวนี้ของจริงเข้มปัดนึกว่าเอสเปรสโซ่ เอาดิ
The Hellborn barracks overheated.
ก็น่าจะ ได้บาแลกทางนี้ไปไม่ยากนะฮะ
มาต่อดิต่อดิ
มา ไม่ต่อเลยเหรอ อ้าวแล้วกูแทงเหรอไอชิปเป่งเออ Never Blessing ดันรัวๆครับจังหวะนี้บอกเลย บอกเลยว่าป้อมแหกเป็นทางแน่นอนนะครับผมล้าง buff ให้เพื่อน เป็นไงล่ะเอาเฮ้ยวิ่งมาโดน ulti เฉยโธ่จะไปล้าง buff ให้เพื่อน นิสัยเสีย เคตอนนี้
กูชอบจังเลยซับอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูไม่ต้องกลับบ้านเลยอะ
ค้อนสายฟ้า เออ
The Hellborn barracks overheated.
โอเคทีมนั้นไม่ไหวแล้วนะยอมแพ้แล้ว ขอกดยอม แพ้รัวๆนะ
The Hellborn barracks overheated.
วินวอล์กดักฆ่าดักฆ่าดักฆ่าต่อดักฆ่าต่อดักฆ่าต่อ เอ้ยเอ้ยอะไรล่ะอะไรล่ะอะไรล่ะ นี่ไง ค้อนสายฟ้าแล้วเว้ยเราได้ค้อนสายฟ้ามาเรายิงไวเรายิงไวเราซ่าซ่ามากตอนนี้ซ่ามาก
ไอ้เหี้ยต้นเกมมาด่ากูจังไอ้สัสเอ้ย
เออ ต้นเกมกูเห็นร้องอย่างหมาพีเดเตอร์
<laughs>
กูไม่ร้องกูทำกูอยากให้พวกมึงเล่นดีกูก็ร้องเหมือนกันแหละ
แน่ อยากให้เล่นดีๆนะ คออ้างก็บอโอเคโดดข้ามเขาไปจังหวะนี้ ป้อมไป ยิงป้อมไป
ไม่ใช่เว้ยตอนแรกกูอยากให้พีเตอร์มันอันนี้เว้ยมันฟาร์ม
Legion reached the
ไม่ไงมันไม่น่าไปฟาร์มหรอกไอ้เหี้ยกูโดนกดนะมันน่าจะออกมาแล้ว
นั่นน่อ
พอแล้วเหี้ยชนะแล้ว
เข้าใจไหม
นั่นน่อโอเคฮะ
ไม่ไงแบบยังไงมันให้มันให้กูยืนเลนคนเดียวอ่ะมันก็ฟาร์ม
จบไปครับผมที่ ยี่สิบสาม นาทีนะครับผมฆ่าไป เก้า ตายหนึ่ง assist สิบสี่ นะ ส่วนสกอร์รวมทีมเนี่ยก็เป็น สามสิบเจ็ด ต่อ สิบเจ็ด นั่นเอง ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมแต่แรกจนจบนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า นี่ last shot ไปดิ last shot last shot ไปดิ last shot ไปดิ last shot ไปดิ ขอหมดเลยแล้วกัน ขอหมดเลยแล้วกัน มาเดมาเดเอาเดมันมากตอนนี้ โอเค สวยงามไหม